กราบสวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกคนนะครับ ขออภัยเมื่อกี้เสียงแหลมไปนิดนึง สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็จะเป็นการรีวิวตัวละครอีกตัวหนึ่งในอัปเดต 4 นะครับ เป็นตัวคุณอุราฮาระ Kiskae เนาะ stat ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นเลเวล 60 เช่นเคยแต่ว่า คราวนี้มัน ใส่ buff มานิดนึงนะครับเป็น buff marksman เนาะแต่ว่า พี่เพิ่งตกใจเมื่อกี้นี้เองนะครับว่าปกติเล่นเล่นแต่เป็นแบบภาษาอังกฤษตลอดเนาะ พอมาเจอภาษาไทยปุ๊บมันเขียนว่า นักเลงอย่างเงี้ยพี่ก็งงเหมือนกันนะครับ ทุกคน ถ้าใครรู้ว่า marksman มันแปลว่านักเลงจริงไหมบอกคอมเมนต์บอกพี่ได้นะว่า พี่ลองเอาไปแปลใน Google น่ะบางครั้งมันก็แปลเป็นแบบว่ามนุษย์บกมนุษย์ที่ดินอย่างเงี้ย พอมาเจอคำว่านักเลงปุ๊บพี่ก็เอ๊ะ มันใช่อ่ะ marksman มันแปลว่า นักเลงหรือพวกมนุษย์บกหรือมนุษย์ที่ดินอย่างนี้เปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับอ่ะ โอเคทีนี้ ส่วน passive <coughs> ของตัวคุณอุราฮาระเนี่ยเป็นยังไงเนาะแล้วก็ท่าการโจมตีเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยว ตามกันไปดูกันใน map เนาะไป โอเคครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่กัน ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครเนาะ ก็คุณอุราฮาระนะครับใช้เงินในการวางเริ่มต้นเนาะก็คือ 1,900 นะครับในการวาง 1 ตัวนะครับแล้วก็วางได้ทั้งหมดเนี่ยคือ 3 ตัวนะครับแต่ว่า อันนี้ที่มันขึ้นว่าครบ3เนี่ยเพราะพี่ไปวางไว้ตัวหนึ่งตรงนู้นตรงไกลๆนู้นนะครับ มันก็เลยวางให้ดูได้แค่นี้นะครับ ทีนี้ ตัวคุณอุราระเนี่ย เดี๋ยวเรา มาเอา passive ก่อนเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่ขออัพไป ขั้นที่ 4 ก่อนแล้วกันเราจะได้เห็น passive นะครับก็คือ passive ของคุณอุราฮาระนะครับใน passive แรกเนาะก็คือเป็นการตีติดเลือดไหลเนาะก็คือหลังจากที่โจมตีไปแล้วเนี่ยจะทำให้ monster เนี่ยติดสถานะเลือดไหลเนาะเป็นแล้วก็ทำ damage เนี่ย 25% ของ damage ของตัวคุณอุราฮาระนะครับแล้วก็ อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือถ้าหากว่า ตัวไหนที่ติดสถานะเลือดไหลนะครับแล้วคุณอุราฮาระโจมตี ตัวนั้น ซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ย monster ตัวนั้นจะติดสถานะมึนงงนะครับหรือก็คือติด stun นั่นเองเนาะสำหรับการโจมตีตัวที่ติดสถานะเลือดไหลครั้งแรกเท่านั้นนะครับ ครั้งต่อไปก็ไม่ติด stun แล้วนะ แล้วก็ ต่อไปเป็น passive ที่2นะครับ passive ที่2ก็จะมาในอัปเกรดที่4เนาะ ซึ่ง อัปเกรด 4เนี่ย passive ที่2เนี่ย หลังจากที่ตัวคุณอุราฮาระโจมตีไปนะครับศัตรูจะติดสถานะบาดเจ็บเนาะหรือก็คือสถานะเลือดไหลนั่นแหละ ถ้าหากว่า ตัวที่ติดสถานะเลือดไหลอยู่ในวงของตัวคุณอุราฮาระนะครับ ตัวนั้นจะโดนทำ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% เนาะหรือก็คือโดนโจมตีแรงขึ้นอีก 20% นะ ส่วนเรื่อง damage ที่เพิ่มขึ้นโดนโจมตีเพิ่มขึ้น 20% เนี่ยพี่ไม่มั่นใจว่าเฉพาะคุณ อุราฮาระเองหรือเปล่าหรือว่ารวมทุก unit ของเราที่อยู่ในวงด้วยนะครับจะโจมตีแรงขึ้นอันนี้พี่ก็ไม่ทราบเนาะแต่ถ้าหากว่าทุกตัวที่อยู่ในวง โจมตีตัวละครหรือ monster ที่ติดเลือดไหลเนี่ย แล้วโดนโจมตีแรงขึ้นเนี่ย ถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้นน่ะ คุณอุราฮาระเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เป็น damage กึ่ง support ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า passive ที่2เนี่ยจะทำให้ monster ที่โดนสถานะเลือดไหลเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้น 20% นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือ passive ทั้งหมดของตัวละครตัวนี้หรือ unit นี้นั่นเองนะครับ โอเค ก็ต่อไปเลยเนาะเป็นเดี๋ยวพี่ดูท่าการโจมตีก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็น ท่าการโจมตีท่าแรกนะครับ ซึ่ง หลังจากที่วางเริ่มต้นเนี่ยจะตีเป็นทรงกลวยนะครับประมาณนี้วงก็ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นท่าโจมตีท่าแรกเนาะ เอ้ย โอ้ no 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 นี่ฉันอธิบายผิดใช่ไหมเนี่ยขออภัยนะครับ อันนี้คือการรีวิวแบบสดๆเลย ไม่มีการตัดต่อคลิปใดๆทั้งสิ้นนะครับก็คือ คุณอุราระนะครับวาง พอวางครั้งแรกเนี่ยจะตีเป็นวงกลมเนาะ ท่าการโจมตีก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเลย อัปเกรดที่4ก็จะเปลี่ยนท่าการโจมตีเนาะเป็นตีเป็นทรงกลวยนะครับ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 5,930 นะครับ cooldown 6.3 แล้วก็ระยะ 29 นะครับ ท่าการโจมตีก็เป็นประมาณนี้ ก็ต่อไปเลยนะครับ ในอัปเกรดที่ 7 เปลี่ยนท่าการโจมตีใหม่เป็นแถวตรงเนาะ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น 11,450 นะครับ cooldown เท่าเดิมก็คือ 6.3 เนาะระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 37.3 เนาะ อันนี้ก็จะเป็นท่าการโจมตีเป็นแถวตรงนั่นเอง เป็นการพุ่งไปมั้งนี่ก็ไม่รู้นะครับว่า พี่ก็ไม่ได้ดูคุณอุราฮาระบางใคร มานานแล้วล่ะ ก็ต่อไปเลย เป็นอัปเกรดที่ 11 นะครับก็จะ เปลี่ยนท่าการโจมตีเนาะเป็นวงกลมเนาะวงกลมก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยวงประมาณเนี้ย โอ้แต่ติดตันจากบอสอีก โอเคก็คือ damage นะครับเลเวล60ตันอยู่ที่ 20,000 กับอีก 75เนาะ ไม่ใช่ 20,075 สิ 27,750 นะครับ cooldown ลดลงเหลือ 5.9 เนาะระยะเพิ่มขึ้นมาเป็น 45.6 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าการโจมตี ประมาณนี้ นี่ก็เป็นท่าการโจมตีแล้วก็ passive ทั้งหมดของตัวคุณอุราฮาระในคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ ขออภัยที่ <coughs> พูดติดๆขัดๆบ้างเนาะเพราะว่าไม่ได้ลงคลิปมานานไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีติดๆขัดๆนั่นแหละ โอเค ทีนี้ก็จะเหลือแค่ตัวซาราคิเคมปาจิเนาะแล้วก็ตัวน้องซอมบี้นะครับที่พี่ยัง ไม่ได้เอามารีวิวเนาะก็ถ้า คนดูคนไหนหรือว่าน้องคนไหนที่ รีวิว อีโวตัวละคร2ตัวนั้นแล้วนะครับ ก็สามารถส่งมาให้พี่รีวิวได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันเหลืออีกแค่2ตัวเนาะพอรีวิวครบ ตัวละครจากเรื่องบีททั้งหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็จะได้ทำการจัด tier list อัปเดต 4.0 เนาะ เพราะตอนนี้พี่ก็เหลือแค่เคมปาจิ แล้วก็ตัวน้องซอมบี้2ตัวนะครับ แล้วก็ตัว จาก part เวล50 อีก1ตัวนะครับ ที่ยังไม่ได้เอามารีวิวเนาะถ้าใครมีก็สามารถ ส่งให้รีวิวได้นะครับโอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กดติดตามก็แล้วกันนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แหละ ไว้เจอกันในไลฟ์สดในคืนนี้นะครับ บ๊ายบายครับ